โรงเรียนทัพพระยาพิทยา ภูมิใจต้อนรับ นายประพิษ ยานปัญญา นายอำเภอโคกสูง ประธานในพิธี และทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ร้อยความรักเป็นมาลัยใส่ผ่านพุ่ม ยกกระพุมก้มกราบอธิษฐาน มอบแด่ครูผู้อุทิศจิตวิญญาณ 60 ปีก้าวผ่านงานเชิดชู ในวาระเกษียณอายุราชการประจำปีพุทธศักราช 2563 นี้ โรงเรียนทัพพระยาพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 7 จังหวัดสระแก้ว มีผู้เกษียณอายุราชการจำนวน 3 ท่านดังนี้ 1. คุณครูวลีเหรียญอารี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนทัพพระยาพิทยา คุณครูวลีเหรียญอารี เกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2502 สมรสกับนายวิษณุเหรียญอารี มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนเทศบาลบ้านปากน้ำจังหวัดระยอง จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนระยองวิทยาคม สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยครูจันทบุรี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประวัติการรับราชการ วันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2532 ครูโรงเรียนวัดพรหมประสิทธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนทัพพระยาพิทยาจนถึงปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เหรียญจักรพรรดิมาลา รวมอายุราชการ 31 ปี คุณครูวลีเหรียญอารี ได้ตั้งปณิธานไว้ว่า เราจะเป็นครูที่ดี ตั้งมั่นอยู่ในจรรยาบรรณของวิชาชีพ ทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจทั้งหมดให้เต็มที่ ในการอบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีของสังคม จะทำงานด้วยใจ เพราะคิดเสมอว่าเมื่อใดก็ตามถ้าทุกคนทำงานด้วยใจ มีความสุขในการทำงานแล้ว ผลงานที่ออกมาจะมีคุณภาพ ผลงานและความภาคภูมิใจ พุทธศักราช 2541 ถึง 2543 รับรางวัลครูดีเด่นในการพัฒนาการเรียนการสอน พุทธศักราช 2544 รับรางวัลการประกวดสื่อการเรียนการสอนจากสสจ.จังหวัดสระแก้ว รับรางวัลครูแกนนำจังหวัดสระแก้วสาขาคณิตศาสตร์จากสสจ.พุทธศักราช 2545 รับรางวัลครูแกนนำปฏิรูปการเรียนรู้จากกรมสามัญศึกษา รับรางวัลครูที่ปรึกษาดีเด่นในการดูแลนักเรียนจากกรมสามัญศึกษา พุทธศักราช 2548 รับรางวัลครูมืออาชีพ จากสำนักงานการประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 พุทธศักราช 2551 รับรางวัลการประกวดสื่อจากสำนักงานการประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 พุทธศักราช 2553 ถึง 2554 รับรางวัลครูดีศรีสระแก้ว จากสำนักงานการประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 พุทธศักราช 2555 รับรางวัล100,000ครูดีจากครุสภา พุทธศักราช 2560 รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศจากสพม. 7 รับรางวัลข้าราชการที่ปฏิบัติงานโดยไม่มีวันลาจากโรงเรียนทัพพระยาพิทยา พุทธศักราช 2561 รับรางวัลครูดีในดวงใจจากสพม. 7 พุทธศักราช 2563 รับรางวัลครูดีศรีทัพพยาจากโรงเรียนทัพพระยาพิทยา 2. คุณครูสัญชุลีประยูรสิริ ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนทัพพระยาพิทยา คุณครูสัญชุลีประยูรสิริ เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2503 สมรสกับนายสถาพร กันเมียน มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนสิริสาคร จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนสตรีประชากร จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนศรีอยุธยา จังหวัดกรุงเทพมหานคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประวัติการรับราชการครู วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 ทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนทัพพระยาพิทยา วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2529 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนทัพพระยาพิทยา วันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2537 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนทัพพระยาพิทยา วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2549 ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ สังกัดโรงเรียนเดิมจนถึงปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รวมอายุราชการ 35 ปี 4 เดือน คุณครูสัญชุลีประยูรสิริ ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละอดทน ในการพัฒนานักเรียน พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาจนครบเกษียณอายุราชการ ภายใต้หลักคิดที่ว่า ทำหน้าที่วันนี้ให้ดีที่สุด ด้วยปณิธานที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์แก่เด็กและเยาวชน ให้ได้รับการพัฒนาให้เป็นคนเก่ง คนดี มีศักยภาพในการทำประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติต่อไป ผลงานและความภาคภูมิใจ รางวัลแม่ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2548 ถึง 2549 จากอำเภอโคกสูง รางวัลครูดีในดวงใจ ปีพุทธศักราช 2560 3. นายทองแดงอันสมศรี ลูกจ้างประจำตำแหน่งช่างครุภัณฑ์ชั้น 3 นายทองแดงอันสมศรี เกิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2503 สมรสกับนางแสงอันสมศรี มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านโคกสูง จบมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนตาพระยา จบประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสระแก้ว สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสระแก้ว ประวัติการรับราชการ วันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2533 บรรจุรับราชการในตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนทัพพระยาพิทยา วันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 ตำแหน่งพนักงานบริการ โรงเรียนทัพพระยาพิทยา วันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2552 ตำแหน่งช่างครุภัณฑ์ชั้น 3 โรงเรียนทัพพระยาพิทยา ผลงานและความภาคภูมิใจ พุทธศักราช 2542 ผ่านการฝึกยกระดับฝีมือสาขาการเดินไฟฟ้าภายในอาคาร ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสระแก้ว พุทธศักราช 2552 ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร คณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน รวมอายุราชการ 30 ปี 8 เดือน นายทองแดงอันสมศรี ได้ทุ่มเทเสียสละเวลาในการทำงาน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมกับทางโรงเรียนด้วยดีตลอดมา
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย